เออเป็นอะไรอ่ะทำไมนั่งตัวบิดตัวงอ
เราปวดท้องเข้าห้องน้ำ
ทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำอ่ะ เออแล้วทำไมไม่เข้าห้องน้
ก็เราไม่ชอบเข้าห้องน้ำโรงเรียนอ่ะห้องน้ำโรงเรียนไม่สะอาด
ไม่รู้เหรอ ว่าโรงเรียนเราเข้าโครงการสุขาดีมีสุขแล้วนะ
ฮะจริงเหรอ
มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคารได้มีการพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้มีมาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค และเพื่อความพึงพอใจของนักเรียน คุณครู และผู้ปกครอง จะมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุ 5 ประการดังนี้ สะอาด มีการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายนอกและภายในแห้งอยู่ตลอดเวลา และมีกลิ่นหอมน่าใช้ สะดวก โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคาร ได้มีการบำรุงซ่อมแซมประตูช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบและมีความสะดวกและปลอดภัย สบาย โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคารได้จัดให้มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย สุขลักษณะ โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคาร ได้มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ สวยงาม โรงเรียนคลองน้ำใสวิทยาคารได้มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งกายภาพภายในและภายนอก ให้มีความเรียบร้อย และเกิดความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการ
ว้าว เฮ้ย ตั้งแต่โรงเรียนมีโครงการสุขาดีมีความสุขเนี่ย ห้องน้ำก็สะอาดสะดวกสบายถูกสุขลักษณะ แถมยังสวยงามอีก อืม อ่า
สุขาดีมีสุข เย้